ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบกับผมนกน้อยหากินรายวันเช่นเคยครับผม สำหรับมื้อนี้บ่มีหยังมานำเสนอดอกนอกจากอาชีพการงาน ที่นกน้อยได้ ประกอบอาชีพครับซึ่งนี่หลายหลายคนอาจสิรู้แล้วนะว่าผม เฮ็ดงานอิหยัง ในการนี้ครับคือหน้าที่การงาน ที่ได้ทำ เป็นประจำทุกวันครับผม ครับ ก็ผู้ใดได้เห็นคลิปนี้ก็ สำหรับมื้อนี้นะมื้อเลขออก มื้อวัน ที่สิบหกมิถุนาครับผม ผู้ใดได้เห็นคลิปนี้ก็ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์รวย หกล้านสิบสองล้านกันไปเลยเด้อครับเด้อทุกผู้ทุกคนที่ได้รับได้ชมคลิปของ นกน้อยมื้อนี้ ครับอันนี้คือถอยไปรับสินค้าแล้วนะครับนี่ก็ เสร็จแล้วก็ออกมาครับออกมาหาหม้องคลุมผ้า ซึ่งมันเป็นพื้นเรียบเนาะ ขึ้นของแล้วเราก็ต้องออกมาหาหม้องคลุมผ้า วนไปแหละ อ้อมโรงงานเขาไป พื้นที่โรงงานก็กว้างก็ขวางอยู่ครับแต่ว่าหาหม้องจอดรถยากยากต้องให้เราจอดข้างทางนะครับแต่ก็เป็นพื้นที่พื้นพื้นที่ภายในครับผม ได้แล้วเราก็ ขึ้นไปกางผ้าใบครับผมเตะซ้ายเตะขวามะลึงปึงปืดฟ้าวกับฟ้าวครับ หลายคนครับไปนำกัน หลายคนหลายคัน ต่างคนต่างฟ้าวต่างคนต่างเฮ็ดหน้าที่ของเจ้าของมะลึงตึงตังนะครับ ได้ข้างซ้ายแล้วก็มาเอาข้างขวา มัดมัดดึงดึงตึงตึงตังตังอยู่นี่แหละให้มันแน่นครับให้มันผ้าใบมันแล่นยามรถแล่นยังบ่ได้บิน คือพือปีกคือจั่งซูเปอร์แมนหยังก็บ่แม่นนะครับเชือกสิมัดคอรถจักมอเตอร์ไซค์ก็ล้มตายอีกแล้ว ได้แล้วเราก็มาตรวจสอบเอกสารของเราว่าถูกต้องบ่ปลายทาง ต้นทางทะเบียนรถชื่อคนขับเราก็ตรวจสอบให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็ก็เรียกนะ พร้อมที่สิเดินทางแล้วบัดนี้ เอียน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 ไปแล้วพี่น้อง ออกมาหน่อยหนึ่งก็เป็นตาชั่งของโรงงานเราก็จอดรอมันก่อนนะครับเพราะว่ามันติดคิวช่วงเวลานี้ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็ต้องกินข้าว กินข้าวซะก่อนล่ะครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง กินให้อิ่ม ใช้เวลาบ่โดนนะครับผมกินข้าวนะ ช่วงห้านาทีเจ็ดนาทีประมาณนี้ผมกินอิ่มเลยแล้วผมเรียบร้อยแล้ว ฟ้าวกิน เป็นหยังคือบ่ไปกินข้างนอกนั่งข้างล่างนั่งกินดีๆใจเย็นๆจั่งไปแต่มัน ตอนว่างมันบ่หิวแหมพี่น้องเออมาหิวตอนนี้แหละตอนยามรถแล่นเนี่ยเป็นจั่งซี้แหละ สั่งแล้วแล้วได้เอกสารแล้วเราก็ไปก่อนสิไปก็โยกย้ายซ้ายขวาจักหน่อยก่อสร้างเขาอยู่ข้างๆเขาหัวเราะกิ๊กๆๆๆว่าพวกนี้เป็นบ้าบ่ว่าเด้อ อ่าไป ออกมาแลกบัตรอยู่ป้อมยาม ซะก่อนบัดทีนี้ ยื่นผ่านให้เขาปั๊บเราก็เอาบัตรของเรามาปั๊บอันนี้ก็ได้ก็ไป บัดนี้ ก่อนสิออกถนนใหญ่นี่สำคัญเลยเด้อพี่น้อง เบิ่งซ้ายแลขวาให้มันดี พอรถเรามันช้า ออกหนทางใหญ่ปึ๊บต้องเบิ่งซะก่อนว่ารถเขาเจ้ามา มาเร็วมาไกลห่างไกลส่ำใด อ่า ปลอดภัยแล้วเราจั่งไป เลี้ยวไปแล้วก็บึ้นไปแล้วบัดนี้ เลี้ยวเราก็ต้องระมัดระวัง เบิ่งให้มันดี เลี้ยวแรงบ่ได้ มาหม้องนี้ก็เป็นด่านตาชั่งของทางหลวงเพิ่นเนาะ เราก็แวะเข้าไปให้กำลังใจเพิ่นแหน่จักหน่อย นั่งเฝ้าอยู่นั่นมันหลับแล้วบุ เราก็ไปฮอด ก็ชั่งเรียบร้อย น้ำหนักมาตรฐานแล้วก็ไปนะ ฮ้วยมามาเร็วแท้หมอห่านี่แหม เออ ช่างเขาเถาะ ไป หน้าที่ของเขา หน้าที่ของเรา อ่า ต่างคนต่างรักษาหน้าที่ของเจ้าของได้ก็ไปแล้วบัดนี้ เข้ามาใกล้เขตชุมชนครับ ระมัดระวังจักหน่อยนะ บ้านเรารถหลาย ต่างคนต่างฟ้าวนั่นล่ะ พู้นน่ะไปแล้วคนหัวแหล่ ติงลิงติงลิงติงลิงติงไปแล้วมา ก็ต้องระวังมาเฮ็ดเขตก่อสร้างทางบ่ดีเราก็แฮ่งต้องระวังเป็นพิเศษนะ ทางเป็นหลุมเป็นบ่อค่อยไปล่ะครับ ว้าย รถปูนคันนี้จี้ดากซะบ่ ช่างหัวเขาเถาะไป สำคัญเลยนะครับ เนี่ย จุดยูเทิร์นเนี่ย ข้างหน้าเนี่ย อันตรายเป็นที่สุดเลย ก่อนสิเลี้ยวนี่ครับนี่ก่อนสิกลับรถปึ๊บแวะจอดหัวซักขวมพุ่นเด้อเบิ่งก่อนแหมรถมันมาหลายมาเร็ว ต้องให้เขาเจ้าไปก่อนว่างคักๆอีหลีเราจั่งไปบัดนี้เพื่อความปลอดภัย เผลอบ่ได้ประมาทบ่ได้เลยเด้อพี่น้องเผลอแต่นิดเดียวนะ อ่าฮอดสถานที่ที่เราสิมาลงของแล้วครับอันนี้จุดหมายปลายทางเราอยู่นี่ล่ะ เจ้าหน้าที่เขาสิมาถ่ายรูปแลกบัตรปึ๊บ ได้เรียบร้อยคืนไปตาชั่งตัวบาดนี้แหมข้างหน้าเนี่ยรถคันสีส้มๆสีคือคุ้นๆแต่ว่า นี่ขึ้นไปปุ๊บก็จอดเอียกปุ๊บมาให้เจ้าที่เขาให้เจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบน้ำหนักนี่เป้าเป้าหมายอยู่ขวามือนี่พี่น้องหม้องสิลงของแต่เราต้องไป หาที่จอดรถซะก่อนเพราะมันมันมันต้องไปเบิ่งคิวก่อนว่าเออมีคิวน้อยคิวหลาย รถอยู่ข้างในมันแล้วเลี้ยวเข้ามาปุ๊บแตวเต็มลานอยู่พี่น้องเอ้ยจักสิได้ลงยามใดบัดทีนี้ อ่าแล้วก็มาฮอดปุ๊บก็เบิ่งแล้วเอ้ยเพิ่นนี่เอ้ยเก็บผ้าใบได้เครื่องนึงนี้เลี้ยวแล้วเออ หาหม้องจอดรถเล็งไว้แล้วว่าเราสิจอดไสปั๊บจอดได้ก็ถอยวาบพู้นแหล้วบาดนี้ หาหม้องจอดรถมอมๆแดดก็ร้อนร้อนเลยพี่น้อง ฮอดสถานที่แล้วจอดรถเรียบร้อยถึงจุดหมายปลายทางโดยปลอดภัยครับผมคลิปนี้ก็บ่มีอะไรก็เท่านี้แหละครับ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับ